สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 วันนี้ผมก๊อฟ catch5 จะแนะนำเทคนิควิธีการช่วยลดปัญหาคอมทำงานช้าบน Windows 11 ด้วย IObit Advanced SystemCare นะครับเป็นหนึ่งโปรแกรมนะครับที่น่าใช้งาน เพราะสามารถช่วยลดปัญหาการทำงานคอมช้าได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนในการติดตั้งและการใช้งานนั้นทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการช่วยลดปัญหาคอมทำงานช้าบน Windows 11 ด้วย IObit Advanced SystemCare นะครับก็คืออันนี้เป็นโปรแกรมที่ใช้งานได้ฟรีนะครับก็คือไปก๊อปที่ Link ไว้ด้านล่างแล้วก็กดเข้ามาเจอหน้านี้นะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้นะครับก็มีในเรื่องของตัวการลบข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกด้วย AI ด้วยนะ อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ฉลาดขึ้นนะครับ แล้วก็ เรื่องของตัว speed การทำงานของ PC เนี่ยก็มีการปรับแต่งให้ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ protect เรื่องของข้อมูลนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ สามารถเพิ่มความเร็วในการใช้งานอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นฟรีก่อนนะครับคราวนี้ก็กดดูซินะครับ ให้ดาวน์โหลดมาใช้งานนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับก็คือต้องบอกเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายนะครับเนี่ยฮะนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็คือใช้งานง่าย เมื่อกดเข้ามานะครับ กด เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็กดติดตั้งได้เลยครับ ก็ขอปิดหน้านี้ไปนะ แต่ก่อน install นะครับ อ่านตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ ก็จะมีตัว แอปพลิเคชันเพิ่มเติมมา อันนี้ถ้าเกิดเราไม่ต้องการเราก็กดติ๊กเอาออกนะครับ เอาเฉพาะตัว Advanced SystemCare นะครับ มีโปรแกรมเพิ่มเติมนะครับไม่เอา ครับ อันนี้เราก็โหลดมานะครับ ก็ต้องบอกเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ถ้าเราดูในเว็บไซต์เนี่ยก็คือมีคนรีวิวไว้พอสมควรนะ แล้วก็ต้องบอกว่าใครที่ใช้งานแล้วรู้สึกว่าคอมช้านะครับ ต้องการหาตัวช่วยนะครับ ในการมาปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นหนึ่งโปรแกรมที่น่าใช้งานนะครับลองดูนะครับ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับ Driver Booster นะครับ ก็คืออันนี้ถ้าเกิดเราไม่ต้องการก็กด no thanks นะครับแล้วก็ finish นะครับปึ๊บนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Link เข้าไปในเว็บนะครับ ว่าข้อมูลต่างๆของเขานะ เสร็จเรียบร้อยก็คือกดปิดนะครับ พี่ก็ปิดไปนะเริ่มต้นนะครับก็คือในโหมดของการสแกนด้วย AI นะครับโหมดนะครับก็กดสแกนได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ก็คืออย่างที่เขาบอกตอนแรกก็คือเขาสามารถใช้ AI โหมดนะครับในการช่วยนะครับในการจัดการลบข้อมูลที่ไม่จำเป็นนะครับลองดูซิว่ามีข้อมูลที่ไม่จำเป็นอะไรบ้างนะครับ เนี่ยนะครับถ้ารู้สึกว่าทำงานคอมมันทำงานช้านะครับ ก็อาจจะเอาตัวนี้มาช่วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วจะเห็นว่าด้านขวามือด้านบนเนี่ยนะครับ ก็จะมีสถานะเรื่องของตัว RAM และ CPU นะครับ ว่าทำงานประมาณไหนอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น status ที่ช่วยในการบอกการทำงานของเราด้วยนะครับ เอ๊ะ เกิดเราทำงานแล้วรู้สึกว่า RAM มันใช้งานเยอะกดตรงนี้ได้เลย มันจะมีคำว่า clean RAM เห็นไหมนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะช่วยในการ clean เห็นไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ทำให้คอมทำงานได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ เห็นไหมนะครับ เมื่อสแกนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีการแจ้งรายละเอียดนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ว่า ตัวข้อมูลนะครับไฟล์ขยะเท่าไหร่นะครับ ตัว 700 item นะครับที่เป็น Optimize ช่วยเรื่องของ performance นะครับ แล้วก็ 4 item security นะครับ ถ้าเราต้องการนะครับกด fix เข้าไปเลยครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะแจ้งในส่วนของรายละเอียดว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์ของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือตอนนี้ก็อยู่ใน good นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เมื่อสักครู่นะครับเราใช้ฟังก์ชัน Care คือฟังก์ชันแรกของเขาก็คือการใช้สแกนนะครับผ่านตัว AI Mode นะครับในการแก้ไขปัญหานะครับลบข้อมูลที่ไม่จำเป็นขยะนะครับ AI Mode นะครับฟังก์ชันแรกนะครับ ต่อมาก็จะมีอีก 3 หัวข้อนะครับก็คือ ฟังก์ชันที่2นะครับคือ Speed Up Speed Up เนี่ยก็คือเป็นฟังก์ชันในการปรับความเร็วเพิ่มความเร็วให้คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็คือTurbo Boost นะครับก็คือตัวนี้นะครับเราสามารถกด on นะครับอันนี้มันอยู่ในเวอร์ชันฟรีนะครับเราสามารถใช้งานได้เลยนะครับก็มีการปรับแต่งในเรื่องของตัว RAM นะครับให้นะครับ ต่อมาก็คือ Startup Optimize นะครับก็คือตรงนี้กดเข้าไปเพื่อเลือกโปรแกรมที่มีการใช้งานเรื่องของ performance นะครับเราสามารถเลือกเปิดปิดได้อันนี้นะครับก็คือในส่วนของข้อที่2นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็คือจะเป็นการเขาเรียกว่าแนะนำโปรแกรมที่จะมาช่วยเสริมเพิ่มเติมนะครับ ถ้ากดมานี้ปุ๊บก็จะแนะนำเพิ่มเติมอย่างตัว Driver Boost นะครับก็คือเรื่องของการสแกน driver ต่างๆนะครับ ตัว Clean Up นะครับก็คือการ install นะครับโปรแกรมเสริมของเขานะครับ ต่อมาคือ RAM นะครับสามารถดูมอนิเตอร์ตรงนี้ได้นะครับ เปิดปิดได้เนี่ยตรงนี้นะครับ เปิดปิดมอนิเตอร์เห็นไหมนะครับ ถ้าเราเปิดก็คือจะมีมอนิเตอร์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเรากดปิดก็คือเราไม่ต้องการเกะกะก็ปิดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้auto เลยเนี่ยมันต้องมีเวอร์ชัน Pro ต้องเสียเงินนะ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน Pro ที่เสียเงินนะครับ ต่อมา Protection นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการใช้ฟังก์ชันเรื่องความปลอดภัย อันนี้ก็จะมีฟังก์ชันพื้นฐานให้นะครับ กับเวอร์ชันที่เป็น Pro นะครับ สุดท้ายก็คือซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ อันนี้เราก็สามารถเช็คได้ว่าซอฟต์แวร์ตัวไหนเนี่ยครับต้องมีการอัปเดตแล้วนะครับ เราก็สามารถกดอัปเดตได้นะครับ แต่การอัปเดตตัวนี้นะครับเราไม่สามารถกดจากตรงนี้ได้นะครับ ต้องไปกดอัปเดตเองนะครับไม่สามารถกดจากตรงนี้ได้นะครับ เช็คว่าตอนนี้มีเวอร์ชันอัปเดตแล้วนะครับ สุดท้ายคือ Action Center นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมของเขาเองนะครับ ที่เขามีจำหน่ายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นโปรแกรมของตัว Advisor System Care นะครับของ IObit นะครับ ใครที่ยังไม่เคยใช้งานและต้องการหาโปรแกรมมาปรับแต่งเพิ่มเติมให้ใช้งานได้ง่ายๆ เพื่อช่วยลดปัญหาคอมทำงานช้านะครับ เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมตัวเลือกที่น่าสนใจครับ
และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 ครับ